ใครที่จะมาถ่าย Companion ที่สนามหลวงแนะนำเทคนิคนี้เลย อันนี้เป็นภาพที่หลายคนไปถ่ายมาจะได้ภาพแบบนี้ใช่ไหมตัวเล็กๆกับ Companion ใหญ่ๆ แล้วถ้าภาพแบบนี้ล่ะ ชอบกว่าไหม ถ้าชอบตามไปดูกันได้เลย หรือใครจะถ่ายแคะหู Companion ดิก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 แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ให้เราห่างจาก Companion เนี่ยประมาณนี้ก็คืออยู่ตรงทางเข้าเนี่ยแหละ เราจะได้เอฟเฟกของเลนส์ Compression Effect ทริปนี้เราใช้ Canon 24-105 นะ ซึ่งเป็นระยะเลนส์ kit ที่ทุกคนมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนถ่ายได้สบายมาก ตอนนี้อยู่ที่ 70 มิลใช่ปะแต่ถ้าเราอยู่ที่ 24 มิลจะเป็นแบบนี้ มันจะทำให้เราไม่ได้เอฟเฟกต์นี้นะ แนะนำให้อยู่ 70 มิล ปัญหาคือ Companion จะเบลอนะ หรือไม่เราก็เบลอเนี่ยแหละ <laughs> แนะนำให้ปรับ F ไปเป็น F14 F16 หรือ F18 เลยนะ เราก็สามารถถ่ายรูปคู่กับ Companion ได้ตัวเท่าๆกันสูง 18 เมตรเลย ทีนี้จะนั่งเดินนอนท่าไหนก็ตามจัดไปได้เลยครับ ถ้ารู้แบบนี้แล้ว